ตลาดกังหันลมจังหวัดระยองถือเป็นแหล่งช็อปเพลินเดินชิลยามเย็นที่ใครๆได้มาต้องติดใจกันทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเต็มไปด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง ระหว่างพ่อค้าแม่ขายกับบรรดาลูกค้านักช็อป ส่วนอาหารการกินก็มีให้เลือกชิมหลากหลายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาปู ยำปลาทู ผัดไทยระยอง แค่เห็นก็ท้องร้องแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม และที่ฟินกันสุดๆ ก็ยกให้บูธ AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีเลยค่ะ เพราะเขามอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า สามารถอร่อยฟรีกันได้ เรียกว่าทำเอาสายกินฟินกันทั่วหน้า โดยจะตระเวนไปตามตลาดดัง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปฟินกินฟรีได้ทุกร้านเลยค่ะ
ใช้มานานไม่ผิดหวัง มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดค่ะ
ลูกค้ากินฟรีแม่ค้าก็ขายดีสุดยอดค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเป็นคิวอร่อยฟินกินฟรีของถนนคนเดินไทยหล่มจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขอบอกว่าของที่นี่น่ากินจริงๆ ต้องติดตามนะคะ